หยุดนะ เข้าไปขนมไม่ได้ แล้วทำไงกันดีเนี่ย เราต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว
Could you please?
ขอทางหน่อยค่ะ แน่นอน สวัสดีค่ะ ฉันมีนัดนะ สวัสดีจ้าแน่นอนเข้ามาเลย ไม่มีปัญหา โอ้โห ฉันนึกว่าฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ฉันจะเอาขนมทั้งหมดใส่กระเป๋าเป้ แล้วก็ใส่วิกด้วย ใช่แล้ว แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันเป็นสาวสวยผมบลอนด์แล้วล่ะ ฉันเอาเป้มาซ่อนไว้ แล้วก็ตอนนี้ฉันมีท้องแล้ว แต่งหน้าแต่งตานิดหน่อย แบบนี้แหละ ไปหาหมอกันเลย โอ้ยโอ้ย โอ้คุณแม่คนใหม่เหรอ ขอหมอดูหน่อยสิ ไม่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 ขอฉันเข้าไปข้างในก่อนนะ โอ้ไม่เป็นไรงั้นเข้ามาเลย ห้ามเอาขนมเข้ามา นี่มันคืออะไรกัน วางมันลงในกล่องเดี๋ยวนี้ เซ็งจังเลยอ่ะ ฉันเอามันเข้าไปไม่ได้ อยากกินขนมเยอะไปฟันจะผุเอา โอ้ เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หลบทางหน่อย โอ้ น่ากลัวจริงๆ หมอฉันกำลังจะตาย พาเข้าห้องผ่าตัดด่วนเลย ฉันหวังว่าหมอจะช่วยเขาได้ทันนะ โอ้นั่นบ๊อบเพื่อนของฉัน เกิดอะไรขึ้น เอาไม่นะ ฉันอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอ ฉันต้องการเธอ เออฉันหลอกเธอนะ ฉันก็แค่แกล้งนะฉันเอาขนมมาให้เธอที่โรงพยาบาลด้วยนะ ดูสิ มันมีสำหรับทุกคนเลยอะมีมัชเมลโล่แล้วก็ M&M นี่แล้วฉันล่ะ โอ๊ย ฉันแค่อยากกินขนมนะ ครั้งนี้ฉันจะซ่อนขนมในชุดพยาบาล แล้วทำไมเธอยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ ฉันเป็นบุรุษพยาบาลนะ แล้วกะของเธอก็จบลงแล้ว เธอสามารถไปจากที่นี่ได้แล้วเหรอ งั้นเหรอ ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ยโอเค งั้นก็ เฮ้อและนี่คือขนม ไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหมงั้นเยี่ยมเลย นี่คือกล่อง จัดการเลย มันคืออะไร ออกไปนะ ทั้งหมดสำหรับเธอนะ ฉันเองบ๊อบ ดูสิ ไง อ๋อจริงด้วยไง ฉันประหลาดใจมากเลย ขอบคุณนะ มากินกันเถอะ งั้นก็มากินกันเลย นี่นี่นี่ขอขนมฉันบ้างได้ไหม ง่ายๆสวัสดี ช่างเถอะมากินขนมกัน โอ้ไม่นะ อะไร หมอ โอ้ให้ตาย งั้นต้องวิ่งกันแล้ว หนีเลย ฉันบอกเธอแล้วว่าห้ามขนมหวานมากินในนี้นะ และเธอจะได้รับบทเรียนจากฉันเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เอามา ห้ามเข้าไม่ได้นะ ตอนนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย แล้วเธอล่ะ ส่วนเธอก็เหมือนกันนะ เอ้าฉันนึกอะไรได้ออกแล้วล่ะ ฮ่าฉันเอามือปลอมมาด้วย แล้วก็ใส่ลูกกรอกสกิตเตอร์ลงไป และตอนนี้ฉันจะแสร้งเป็นว่ามือเป็นมือของฉัน โอ้ใช่เลยดีขึ้นเยอะ แทบสังเกตไม่เห็นเลยนะเนี่ย มันต้องได้ผลแน่นอน งั้นก็ไปกันเลย โอ้เจ็บจังเลย น่าสงสารจังไหนขอฉันด้วยสิ เฮ้ยมือฉันเจ็บนะ ฉันต้องหาแพทย์ด่วนเลย เข้ามาเข้ามา มือของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเธอบ๊อบเกิดอะไรขึ้น โอ๊ยคืออย่างนี้นะฮะฉันมีบางอย่างมาให้เธอด้วยเหรอ ดูสิโอ้แขนของฉันปกติดี และนี่คือสกิโต้ใช่แล้วเธอก็เอาไปด้วยนะสกิโต้เยอะๆเลย ฉันชอบสกิโต้ที่สุด และที่สุดขนม เข้าไปกับขนมไม่ได้ ตอนนี้เข้าไปได้แล้ว โอ้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ไม่ฉันผ่านไม่ได้แน่ๆโอ้ฉันต้องใส่เสื้อหมอ แบบนี้แหละ ตอนนี้ฉันเป็นหมอแล้ว ฉันจะผูกเนคไทด้วย และตอนนี้ฉันเอาทุกอย่างเข้าไปได้ที่ฉันต้องการ ในกรณีนี้ฉันติดหนวดด้วย แล้วก็เอากระเป๋ายาไปด้วย มุ่งสู่ชัยชนะอันหอมหวานเลย อ้อคุณหมอ เป็นยังไงบ้าง คือฉันปวดหัวมากเลยนะ ช่วยหน่อยนะ ฉันไม่รู้จะช่วยเธอยังไงนะสิ ตัวก็ไม่ร้อนนี่ เธอปกติดี ไม่ ฉันปวดหัวมากเลยนะ บางทีอาจจะมียาก็ได้ ฉันนี่นะ ไม่ใช่ แน่นอนฉันมี เดี๋ยวฉันจะขอเช็คก่อนดูนะ โอ้ยาเม็ดสวยๆเลย เอาไปกินแก้ปวดหัวนะ ขอบคุณนะหมอ อะไรนะ มันหวานมากเลย เม็ดสีฟ้าหวานๆ เธอกำลังหลอกฉันงั้นเหรอ
What?
เป็นไปได้ไง ฉันเป็นหมอนะ เป็นหมอจริงๆ เธอเป็นหมอปลอม เราต้องผ่านไปได้แน่ๆ มันเจ๋งแน่นอน นี่ อะไรเหรอ โอ้ฉันรู้สึกแย่จังเลย เดี๋ยวก่อนนะ ขอฉันเช็คก่อนนะ แล้วมันคืออะไรล่ะ เกิดอะไรขึ้น ก็ฉันต้องการหมอนะ
Okay.
งั้นก็เข้ามาเลย นั่งรถเข็นหนุกจังเลย เกิดอะไรกันเนี่ย แปลกจังเลย มีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ ไม่เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรนะ ฉันคิดว่าเธอเอาขนมเข้ามานะ โอ้ใช่เลย จริงๆด้วย เธอจับฉันได้แล้ว พาฉันออกไปเดี๋ยวนี้แล้วเข้า ที่นี่ไม่มีที่สำหรับผู้ฝ่าฝืนกฎนะ มาอีกแล้วเหรอ เข้าไปได้ ฉันยึดขนมไว้เต็มกล่องแล้วนั่นเนี่ย นายจ้านายจ๋าโอ้ ดอกไม้สวยงามมากเลย ฉันให้ดอกไม้เธอนะ เห็นไหมอ๋อ นี่เสียงมายากลงั้นเหรอ โอ้ น่าสนใจจังเลย ฉันชอบดอกไม้จัง ตอนนี้ฉันก็ผ่านไปได้แล้ว น่ะนะ โอ้เธอเป็นอะไรมา ดูนะ ดูสิฉันขนมให้เธอเยอะเลย ว้าว เจ๋งมาก ขอบคุณนะเพื่อนรัก มีขนมเยอะจังเลย ฉันมีความสุขจัง นี่มันเวทมนต์หรือไง จริงเหรอ สวยจัง ฉันก็อยากเต้น ทวิสของโปรดเลย โอ้เธอเต้นตลกจังเลย งั้นลองเต้นกันเลย เอาละสาวๆ ใครจะเริ่มเป็นคนแรกดีสแมนธาก็มันจะเป็นอะไรนะ ว้าว ดูพิซซ่าสุดหรูระยิบระยับนี่สิ แถมกล่องยังเป็นสีทองด้วยแต่ดูเหมือนสแมนธาจะไม่ปลื้มเท่าไหร่นะ ระวังนะสาวๆหอยแมลงภู่โจมตีแล้ว ใช่แล้วหลบแล้ว เอ้ยน่าขยะแขยงจังใครเขากินกันแบบนี้เนี่ย แล้วถ้าเอากุ้งออกล่ะ มันน่าจะเหมือนพิซซ่ามากกว่านะไม่เลวเลย ใช่แล้วมันเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากกว่าเดิมเพราะไม่มีอาหารทะเลชวนอ้วกและฉันจะเอามันมาม้วนแบบนี้ให้ง่ายต่อการกิน ยอดเลยนี่มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงให้กินอีกอันก็ยังได้เลยอะ ดูเหมือนไม่ถึงตาเจนแล้วล่ะฉันสงสัยจังว่าเป็นจานแบบไหนว้าวพิซซ่าแสนอร่อยมันดูน่ากินสุดๆแล้วรสชาติเป็นยังไงนะ โอ้ใช่ดูเหมือนพิซซ่าถาดนี้มันอร่อยสุดๆเลยไม่ต้องรีบนะเจนมีความสุขกับมันให้เต็มที่ แต่ก็นะทุกคนก็ต้องการแบบนี้แหละ แล้วเธอล่ะเอมม่า โอ้ดูเหมือนเอมม่าจะได้พิซซ่าแช่แข็งราคาถูกเธอคุ้นเคยกับอาหารหรูหรามาตลอดเลยแต่ดูเหมือนว่าเอมม่าไม่ประทับใจกับจานของตัวเองเท่าไหร่ โทษทีนะเอมม่าแต่ challenge ก็คือ challenge แต่มันจะดีแค่ไหนนะที่เธอมีพ่อครัวส่วนตัวคอยดูแลตลอดเวลาตอนนี้พ่อครัวของเอมม่ามีแผนแล้ว ขอให้โชคดีนะเชฟเขาเอาไปย่างบนเตาเป็นความคิดที่ไม่เลวเลย
Wait a second.
ใช่แล้วล่ะฉันไม่สามารถทำให้ชุดราคาแพงของฉันสกปรกได้เยี่ยมเลยส้อมกับมีดก็พร้อมแล้ว ฉันพร้อมจะลองพิซซ่าของฉันแล้วหวังว่าเชฟคงไม่ทำให้ผิดหวังนะมาลองกัน รสชาติอะไรกันเนี่ย ใช่มันแย่มากฉันต้องการเชฟคนใหม่ สาวๆถึงเวลาลองอาหารจานใหม่แล้วเจนเราไม่ไหวที่จะเป็นคนเริ่มโอ้ดูเหมือนมันจะเป็นพาสต้าที่ธรรมดามาก แต่ดีนะดูเหมือนที่เจนจะมีซอสมะเขือเทศในมือเสมอเลยอะ โอ้ใช่ซอสมะเขือเทศกินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหม งั้นก็ได้เวลาลองแล้ว ว้าวดูเหมือนพาสต้าของเจนจะมีรสชาติขึ้นมาแล้วล่ะ พูดได้เลยว่าต้องมีซอสมะเขือเทศติดมือตลอดจริงๆ เอาล่ะสแมนธาตาเธอแล้วล่ะ ว้าวเป็นพาสต้าที่สวยจังเลยแต่มีอาหารทะเลอยู่นั้นอีกแล้วอะ เอมม่าเราไม่ไหวที่จะเปิดจานแล้วโอ้ใช่แล้วไม่ใช่อย่างที่เธอหวังเลยเอมม่าอยากจะเปลี่ยนจานกับซาแมนธาล่ะ ทำไมจะไม่ล่ะ ได้เงินเยอะๆขนาดนี้ นี่ซาแมนธาเธออยากเปลี่ยนจานกับฉันไหมเธอว่าไง จะให้ฉันกินมันได้ไม่มีจานเหรอ โอ้โหดูเหมือนว่าเจนจะได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ล่ะ และซาแมนธาก็ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นมื้อเที่ยง นี่จริงๆเธอต้องต้มก่อนนะซาแมนธาก่อนนะ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้รู้ว่าข้าวนี้ทุกคนกำลังรออะไรอยู่โว้นั่นมันกาแฟสำเร็จรูปเหรอ ดูเหมือนว่าเอมม่าเพิ่งเคยเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรก ใช่แล้วเธอต้องการความช่วยเหลือในการเปิดถุง ตอนนี้ซาแมนธาจะช่วยเอง เธอจะฉีกมันด้วยฟัน นี่ไม่ใช่วิธีที่เปิดที่ดีที่สุดนะ จริงๆมันง่ายมากก็แค่เทกาแฟลงไปในน้ำร้อนและคนให้เข้ากันแบบนี้ง่ายมากเลยใช่ไหม ดื่มให้อร่อยนะเอมม่า โอ้ดูเหมือนว่าเอมม่าจะไม่ชอบมันเท่าไหร่เลย เสียใจด้วยนะสาวน้อยแต่ภารกิจเธอต้องทำให้สำเร็จนะมันเป็นกฎของ challenge กฎก็คือกฎจริงไหม ลองดูเลยเอมม่าโอ้เธอไม่ดื่มมันจริงๆด้วย มาดูกันว่าอะไรข้างใน ว้าวนั่นมันคาปูชิโน่ของสตาร์บัคใช่ไหม ของโปรดฉันเลยฉันอยากดื่มมันแล้ว รสชาติที่ฉันรักเลยให้ดื่มอีก5 แก้วก็ยังได้ ว้าวแถมยังมีครีมติดฝาด้วย อร่อยจัง นี่สแมนตากาแฟของเธอรอเธออยู่นะมาดูกันเลย ว้าวช่างเป็นชุดกาแฟที่อลังการสุดๆทุกอย่างเป็นสีทองและสวยงามมากสแมนตาฉันหวังว่าเธอจะชอบนะ อิวมารยาทของเธออยู่ที่ไหนนะสแมนตา เอาละมาลองน้ำตาลกันหวานจังฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ เอ้ยน่าขยะแขยงจริงๆสแมนตาเธอไม่ควรโยนของแบบนี้นะช่างเถอะไม่มีอะไรน่าสนใจอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะ แต่สแมนธายังไม่ได้ชิมกาแฟของตัวเองเลยเอาละมาลองกัน โอ้ โอ้โอ้ดูเหมือนว่ากาแฟสีทองของเธอจะทำให้ฟันของเธอกลายเป็นสีทองไปด้วย ใช่แล้วอยากสวยต้องอดทนและผู้หญิงเราจะหยุดสวยไม่ได้ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละใช่ไหม ดูเหมือนว่าสาวๆตัดสินใจไม่ได้ว่าใครจะเริ่มก่อนใช่แล้วพวกเธอเปิดพร้อมกันได้นะ เยี่ยมเลยสแมนธาได้เบอร์เกอร์แสนอร่อย แต่ดูเหมือนทุกคนจะไม่ได้โชคดีแบบนี้เบอร์เกอร์นี่ดูไม่น่ากินเลยว้าวนั่นมันเบอร์เกอร์สีทองนี่ ฉันว่าเอมม่าชอบจานสุดหรูหรานี่สุดๆเลย โอ้ดูเหมือนว่าสแมนธาจะหิวมากเพราะมีเบอร์เกอร์แสนอร่อยอยู่ข้างหน้าเธอมันก็ค่อนข้างจะเข้าใจได้ใช่ไหมล่ะ ว้าวสแมนธาเธอกินเร็วมากเลยโอ้อย่าลืมมารยาทด้วยสาวน้อย ตอนนี้ก็ถึงตาเจนแล้ว มันเป็นเบอร์เกอร์ที่ประหลาดมากมันกินได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคมีทางเดียวที่จะรู้แต่ขอดูข้างในก่อนนะโอ้ยฉันว่าจะไม่ดูมันดีกว่าเบอร์เกอร์นี่ห่วยแตกมากเลยรู้แล้วซอสมะเขือเทศและมัสตาร์ดไม่เคยพลาดแน่นอน ใช่แล้วใส่ลงไปเยอะๆเยี่ยมตอนนี้ก็มาลองกัน ว้าวนี่มันคนละเรื่องเลยเอมม่าตาเธอแล้วล่ะ เอมม่าพร้อมที่จะลองเบอร์เกอร์ของเธอแล้วแต่ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างหายไปใช่แล้วเบอร์เกอร์ก็ควรกินด้วยถุงมือสิ และเบอร์เกอร์สีทองแบบนี้ก็ต้องกินกับถุงมือสีทอง ต้องอย่างนี้สิตอนนี้เธอก็ลองได้แล้วล่ะ รสชาติเยี่ยมจริงๆใช่แล้วเบอร์เกอร์สีทองนี่คงได้อยู่ในเมนูสุดโปรดของเอมม่าแน่นอน สาวๆไม่ต้องอิจฉากันนะ แล้วครั้งนี้เรามีอะไรล่ะโอ้โหนั่นมันคือโดนัทรสสตรอเบอรี่สอดไส้นี่
Yummy.
สแมนธาไม่รอช้ารีบแกะถุงทันทีเลย โว้จะรีบไปไหนกันไม่นานโดนัทก็หายไปในเพียงไม่กี่วิใช่แล้วดูเหมือนว่ามีใครบางคนหิวมากเลยล่ะ ไม่มีมารยาทจริงๆเอาล่ะและของฉันคืออะไรนะ ไม่เลวเลย
Yummy.
แต่ฉันจะกินมันด้วยมือได้ยังไงใช่แล้วฉันต้องการตัวช่วยละ แบบนี้เลย ตอนนี้ฉันก็ลองโดนัทนี้ได้แล้ว เอาคำเล็กๆพอ
Oh, yes.
ว้าว นี่มัน อร่อยจังเลย ฉันหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาในชีวิตเลย โอ้แม้แต่เอมม่าก็ลืมมารยาทในการกินไปเลย แล้วเจนล่ะ โดนัทสีทอง ว้าว เจนนี่โชคดีมากเลย งั้นเรามาเริ่มจากชิมครีมก่อนละกัน ว้าว รสชาติของมันได้คะแนนเต็ม100เลย ดูเหมือนว่าโดนัทชิ้นนี้ทำมาจากทองจริงๆเลยนะเนี่ย ใช่แล้ว ตอนนี้สาวๆทั้งสองกำลังอิจฉาเจนสุดๆ แต่น่าเสียดายนะ มันมีแค่พอสำหรับเจนเท่านั้น ฉันขอเป็นคนแรกที่เปิด ว้าว มันคือพิซซ่า เจ๋งจังเลย มีทั้งชีสแล้วก็เปปเปอโรนี่ ดูสิมันยืดจังเลย ทั้งร้อนและก็ชุ่มฉ่ำเป็นพิซซ่าที่เยี่ยมมากเลย อร่อยจัง มันดีมากเลย ฉันก็อยากกินบ้าง เปิดสิ อะไรอยู่นะ ว้าว ฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ว่ามันแช่แข็งเป็นหินเลย เราจะกินยังไงเนี่ย มันไม่หล่นออกมาเลย แล้วก็กัดไม่เข้าด้วยแล้วจะกินเปปเปอโรนี่ได้ยังไงเนี่ย งั้นฉันทุบมันบนโต๊ะ บางทีอาจจะช่วยกันได้ ไม่เลยสักนิด ฉันโมโหแล้วนะ นี่เอาไปสักชิ้นสิ เธอแบ่งฉันเหรอ ขอบคุณนะ อร่อยจังเลย มาเล่นกันเถอะแล้วเข้า1 2 3ฉันชนะ ว้าว น่ากินจังเลย มันคือของเหลวงั้นเหรอ ฉันอยากกินมันแล้วล่ะ แต่ว่ามันคืออะไรล่ะ ฉันก็ไม่รู้ เปิดของเธอสิ เอาก็ได้ โอ้ มันคือจุ๊บจุ๊บเจ๋งสุดๆ ฉันรักจุ๊บจุ๊บที่สุดเลย ฉันจะเลียมันแล้วนะ โอ้ลิ้นของฉัน ลิ้นของฉันติดอยู่กับลูกอมมาฉันต้องดึงมันแล้วล่ะ ดึงไม่ออกอะทำยังไงดี ช่วยด้วย แล้วฉันช่วยยังไงล่ะ นึกออกแล้วเทน้ำลงไปนิดหน่อย โอ้ลิ้นที่น่าสงสารของฉัน ขอบคุณนะ ฉันดีใจที่มันได้ผล แต่ฉันจะกินคาราเมลได้ยังไงเนี่ย ฉันนึกออกแล้วล่ะ อร่อยจังเลย แล้วฉันจะเป่ามันออกมาเป็นลูกโป่งได้ไหมนะ มันดูกัน ว้าว กินไหม ไม่ล่ะ ขอบใจ พร้อมไหม ได้ ว้าว บะหมี่ เยี่ยมไปเลย ฉันก็ได้บะหมี่เหมือนกัน งั้นฉันขอเป็นคนแรกนะ โอเคไหม เอาตะเกียบออกมา เอ๊ะ แต่มีบางอย่างผิดปกติ นี่เป็นบะหมี่แข็งๆเหมือนหินเลย อ้าวแล้วฉันจะกินยังไงอะมันเป็นไปไม่ได้เลย งั้นฉันขอผ่านเลยกัน งั้นฉันจะกินของฉันแล้วนะ ฉันมีบะหมี่แสนอร่อยและวิเศษมากเลย เจ๋ง โอ้ไม่นะเผ็ดจังเลย มีไฟไหม้ในปากฉัน ไฟไหม้ โอ้เกือบไม่รอดนะ โอ้ โอ้ดีจังเลย ขอบคุณนะ ตอนนี้ฉันมีบะหมี่ร้อนๆแล้วล่ะ ฉันจะกินมันละนะ อร่อยจังเลย เอามันเผ็ดสุดๆเลย แต่ก็สนุกดี ฉันจะกินอีก แล้วเธอล่ะ ไม่ล่ะ ฉันขอผ่าน ครั้งนี้ฉันขอก่อนนะ โอเคไหม เจ๋งจังเลย โอ้โห ช็อกโกแลตน่าอร่อย แต่มันแปลกๆนะ มันเหมือนของเหลวเลยอะ งั้นเธอก็ดื่มมันสิ ไม่ใช่กินมัน โอ้ทำยังไงดีนะ โอ้ฉันไม่เด็ดๆแล้ว ฉันจะทำให้ช็อกโกแลตแข็งตัว ก่อนอื่นฉันจะตัดมุมถุงนี่ และดูสิ่งที่ฉันทำนะ ฉันจะทำช็อกโกแลตรูปหัวใจแสนอร่อยออกมา มันออกมาเจ๋งมากเลย ดูสิ ว้าว และตอนนี้มันกำลังเข้าปากของฉัน กรอบจังเลย แล้วก็อร่อยสุดๆด้วย โอ้ตาเธอแล้ว โอ้เยี่ยมเลย ฉันมีช็อกโกแลตแท่งสุดอร่อยเหมือนกัน ตอนนี้ฉันจะกิน แต่ว่า มันกัดไม่เข้าเลยอะ โอ้มันแข็งเป็นน้ำแข็งเลยฉันกัดไม่ได้ด้วย มันเป็นอะไรไปเนี่ยฉันกินไม่ได้ แต่ฉันอยากกินสุดๆเลย โอ้ฉันอยากกินมันบางทีฉันทุบล่ะ ไม่ ฉันคงทำได้แต่เลียแล้วนะ มันเกิดขึ้นได้นะ ส่วนฉันทำรูปต่างๆออกมาแล้วกัน แล้วทำเป็นรูปดอกไม้ช็อกโกแลต น่ากินจังเลย ตอนนี้ก็ตาฉัน แล้วมันจะเป็นอะไรนะ โอ้มันคือนักเก็ตแสนอร่อยชุ่มฉ่ำ ทั้งร้อนและก็หอมด้วย กลิ่นน่ากินสุดๆเลย ฉันต้องกินมันเดี๋ยวนี้ โอ้นุ่มจังเลย อร่อยด้วยละลายในปากเลย อร่อยจนฉันอยากกินให้หมดเลยล่ะ ฉันขอกินแล้วนะ และของเธอล่ะ อ๋ออะไรนะ ฉันมีนักเก็ตเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นนักเก็ตแช่แข็งนะ เซ็งจังเลยฉันจะแกะมันออกจากถุงละกัน แล้วก็กินมันได้ยังไงล่ะ ไม่ได้เลยมันกัดไม่เข้าสักนิดเป็นไปไม่ได้เลย ส่วนฉันอร่อยเลิศชิ้นสุดท้ายแล้ว เซ็งจังเลย แล้วฉันทำอะไรดีนะ โอ้ฉันมีที่หนีบผมไง ว้าวเธอเหมือนช่างทำผมเลย ฉันคิดว่ามันน่าจะพร้อมแล้วนะ โอ้ร้อนมากเลย มันทั้งกรอบแล้วก็นุ่มข้างใน โอ้อร่อยจังเลย อร่อยอร่อยฉันจะอุ่นให้หมดเลยล่ะ งั้นก็มาเปิดกันเถอะ ฉันอยากได้เซอร์ไพรส์ เปิดแล้ว ว้าว กาแฟสตาร์บัคนั่นเหรอ แต่เครื่องดื่มของฉันมันแช่แข็งอะ ใช่ เหมือนส่งตรงมาจากขั้วโลกเลย ฉันรู้แล้วฉันจะเปลี่ยนมัน ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วดูได้ โอ้เธอทำให้ฉันกลัวนะ เอาไปสิ ขอบคุณ กาแฟแสนอร่อยแต่ว่ามันคืออะไรกันเนี่ย มันไหลไม่ออกมาด้วยซ้ำ มันแข็งมากเลยดูสิ ไม่เป็นไรนะ แต่ฉันจะดื่มได้ยังไงล่ะ ไม่ยุติธรรมเลย ส่วนฉันมีเครื่องดื่มแสนอร่อย เยี่ยม นี่มันวิเศษมากเลย แล้วก็มาร์ชเมลโล่หวานๆด้วย นี่มันลงตัวสุดๆเลยเยี่ยมไปเลย ให้ตายเถอะ1 2 3เธอเปิด เจ๋ง นี่มันวิเศษไปเลยวัฟเฟิลกรอบๆแล้วก็ท็อปปิ้งด้วย แต่ดูเหมือนมันถูกแช่แข็งมา ใช่เลยหั่นไม่เข้าด้วยซ้ำ ฉันทำไม่ได้อะ งั้นก็ ว้าว ฉันได้วัฟเฟิลร้อนๆน่ะ โอ้ดูสิหั่นออกมาได้อย่างสวยงามเลย ฉันจะลองสักชิ้น แล้วก็อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว ส่วนของฉันแข็งเหมือนไม้เลยอะงั้นฉันจะลองกินนะ แต่มันกัดไม่เข้าเลย หนูต้องทำแบบนี้ หรือแบบนี้ทุบมันโต๊ะไปเลยอย่างน้อยฉันก็ได้กินสักชิ้นน่ะ เอาล่ะสแมนธาขอฉันดูหน่อยว่าเธอมีอะไร ใช่ มันคือโคลา ว้าว ฉันรักโคลา ทันทีที่ฉันเปิดขวดฉันจะดื่มมันให้หมดเลย โอ้หมดแล้วล่ะ โอ้ยดูเหมือนว่าก๊าซลูกใหญ่กำลังจะออกมาแล้ว โอ้ย ใช่แล้ว โอ้ ฉันขอโทษนะ เจนมาดูดีกว่าว่าเธอได้อะไร ใช่แล้วสแมนธามาดูกันเลย โอ้โคลาสีทอง ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย รสชาติต้องอร่อยกว่าเดิมแน่นอน อร่อยจริงๆด้วย นอกจากนี้ลิ้นของฉันยังเป็นสีทองด้วย มาดื่มให้หมดเลยดีกว่า โอ้โค้กสีทองก็ทำให้เราเหมือนกันนะเนี่ย อะไรกันสแมนธาหวังว่าเธอจะไม่โกรธนะ ทำไมล่ะทุกอย่างปกติดีนะ เกือบนะ <laughs> ฮ่าตลกจังเลย ครั้งนี้มาตัดสินกันว่าใครจะเป็นคนแรก ด้วยการเป่ายิงฉุบพร้อมมะ1 2โอ้ให้ตาย ฉันแพ้ ว้าว สปาเกตตี้กับทองคำ ฉันจะกินให้หมดเลย เรามาขูดกัน โอ้ว้าว มันกำลังทำให้สปาเกตตี้เป็นสีทองด้วย
Really?
มาลองกันเลยดีกว่า น่ากินจังเลย อ๋อ นี่มันอร่อยมากเลย อร่อยเกินบรรยายเลย ไม่น่าเชื่อรสชาติของทองคำสีทอง นี่หยุดมองได้แล้วเจน ดูจานของเธอดีกว่านะ ฉันหวังว่าของฉันจะดีเหมือนกัน อะไรอะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันเทน้ำเดือดลงไป จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ปิดฝา แบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝา ฮะบะหมี่ของฉันต้องใช้เวลาในการต้มด้วยสมันด้ากินทุกอย่างหมดแล้ว ดูเหมือนว่าจะสุกแล้วสมั้ง งั้นก็มาลองกัน กลิ่นหอมนะ
Okay.
แล้วก็น่ากินด้วย ไม่แย่นะ ฉันว่าเป็นบะหมี่ที่อร่อยเลยล่ะ ใช่เจน เธอมีรสนิยมแปลกๆมากเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะสแมนธาบะหมี่มันอร่อยมากเลย ฉันจะดื่มน้ำซุปให้หมดด้วย
Awesome!
โอ้ ตุ่มท้องแล้วล่ะ
Oh, no!
งั้นฉันจะเริ่มนะ ต่อคิวยะแล้วฉันได้อะไรนะ ว้าว ซูชิ ฉันรักซูชิมากเลย อย่าอิจฉานะเจน ฉันจะกินให้หมดคนเดียว มันอร่อยจนหยุดไม่ได้แล้ว อยากกินมันทุกวันเลยล่ะรู้มะ ฉันไม่กลัวอ้วนด้วย โอ้ยดีจังเลย คำสุดท้ายละ เอาล่ะเจนดูซิว่าเธอมีอะไร โอ้เย่มาดูกันดีกว่า อะไรนะนี่มันวัตถุดิบในการทำซูชิเองนี่ แล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ย ฮะ เอาเลยทำอาหารสิ ก่อนอื่นฉันต้องหั่นแตงกวา ดีนะที่ฉันมีดาบคาตานะติดตัวเสมอเลย ฟันไม่กี่ครั้งแตงกวาก็พร้อมแล้ว ระวังด้วยนะสแมนธามันคมมากเลย เอาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องใส่ข้าว แล้วก็ม้วนแบบนี้ ดูและเรียนรู้ไว้นะสแมนธาฉันทำซูชิเองได้ด้วย เป็นไงอร่อยพอๆกันในร้านอาหารเลยนะ อยากลองไหมล่ะ เอาล่ะมาลองกัน โอ้ยดีจังเลย เธออยากลองมะ เอาสิ ใช่เลยอร่อยจริงๆด้วย ฉันบอกเธอแล้ว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะ1 2ล้อเล่นนะ ฉันจะเป็นคนแรก เย้ป๊อปคอร์นสีทอง น่ากินจังเลย และรสชาติก็ยิ่งดีมากขึ้นด้วย อย่างที่ฉันคิดเลย กินอีกสักคำ เธอหลอกฉันงั้นเหรอ ป๊อปคอร์นน่ากินจังเลย ดูของเธอดีกว่านะ โอ้ให้ตาย ฉันได้แค่เม็ดข้าวโพดงั้นเหรอ เจน แบ่งฉันหน่อยได้ไหม ฮะ ดูเหมือนป๊อปคอร์นของเธอยังไม่สุกนะ ช่วยไม่ได้ ฉันจะลองกินมันดูแล้วกัน จะเป็นยังไงนะอ๋อ เจ็บจังเลยอ่ะ มันแข็งเกินไป ฟันช้ำแทบหักแน่ ใช่แล้ว ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ เธอจะทำอะไรนะ เธอสามารถทำป๊อปคอร์นได้ด้วยเครื่องที่หนีบผมนะ โอ้ว้าว มันได้ผลจริงๆด้วย อร่อยจังเลย
Mm.
ต้องทำมากกว่านี้ อดใจรออีกนิดหน่อย โอ้ใช่ได้อีกครั้งแล้ว เจนดูสิ ตอนนี้ฉันมีป๊อปคอร์นเหมือนกันนะ ใช่ แล้วยังไง ของฉันอร่อยกว่าอยู่ดี ฉันขอเป็นคนแรกได้มะ ใช่ มันคือเค้กก้อนโต และทั้งหมดนี่สำหรับฉันคนเดียว งั้น ตอนนี้ฉันจะตัดมันเป็นชิ้นๆ น้ำตาลไอซิ่งสีทองนี่สวยจังเลย งั้นตอนนี้ฉันจะลองชิ้นนี้ล่ะ น่ากินจังเลย งั้นฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ โอ้ อร่อยมาก ฉันจะกินให้หมดก้อนเลย หมดแล้ว เป็นเค้กที่ดีที่สุดในโลกเลย ฮะ เธอต้องการอะไรนะซาแมนธา
Could you please?
ขอฉันสักคำได้มะ ไม่ล่ะ เธอคนดูของเธอดีกว่านะว่าเธอได้อะไร ช็อกโกแลต วาฟเฟิล แน่นอนว่าอร่อย แต่เห็นได้ชัดมันไม่ใช่เค้กนะโอเค งั้นฉันลองทำเค้กให้ตัวเองแล้วกัน ฉันใส่ช็อกโกแลตระหว่างเค้กก่อนและ แบบนี้เลยวางลงไป และตกแต่งด้วย gummy bear ด้านบน เป็นเค้กที่ไม่เลวเลยนั่นเนี่ย เอาล่ะ มาลองกันเลย จริงๆมันก็อร่อยนะ นั่นเค้กจริงๆเหรอ ของฉันต่างหาก เค้กของจริงเลย เอาล่ะไปกันเลย เย้เบอร์เกอร์ทองคำ โอ้ไม่นะ ฉันได้แค่ขนมปัง3แผ่นเองอะ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันเนี่ย อ๋อ ฉันนึกออกแล้วล่ะ ฉันจะวางมันซ้อนกันแบบนี้ และตัดมันเป็นกลมๆด้วยแก้ว นี่ไง ตอนนี้มันดูเหมือนเบอร์เกอร์เลย
Okay.
แบบนี้ก็กินได้แล้ว ไม่เลวเลยล่ะ ฉันรักเบอร์เกอร์ที่สุดเลย แถมมันยังมีสีทองด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย โอ้ดีจัง ฉันหยุดกินไม่ได้แล้วล่ะ
Hmm.
ซาแมนธาเธอกำลังกินเบอร์เกอร์จากขนมปังงั้นเหรอ <laughs> ใช่ มันมากับเธอมากเลย ไม่เห็นตลกเลยนะ แต่ฉันตลกนี่ ครั้งนี้ฉันจะเริ่มก่อน โอ้ไอศครีมสตรอเบอรี่ของโปรดเลย มาลองกัน สีชมพูสวยมากเลย โอ้ย น่ากินสุดๆ นี่คือของโปรดฉันเลยล่ะ ดีจัง เป็นรสชาติที่อร่อยที่สุดเลย ตอนนี้ฉันจะกินให้หมดถังเลย อ๋อ ดีจัง แล้วเธอได้อะไรเจน
Okay.
ใช่แล้วได้อะไรนะ อะไร นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอศครีมเล็กๆนี่คืออะไรอะ ก็ได้ ฉันจะลองดู โอ้ย มันอร่อยมากเลย แต่มันหมดเร็วจัง น่าเสียดายจริงๆ แล้วสมันท่ายังมีเต็มถังเลยอะเธอต้องการอะไรอะเธออยากกินไอศครีมงั้นเหรอ โอเค กินสิ ขอบใจนะ ไอศครีมรสสตรอเบอรี่อร่อยที่สุดเลย